ห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่คุณเอ้ย ห้าร้อยเก้าสิบแพงเหรอ
เจ๊แพรคะกำลังทำยำอะไรอยู่คะ
เจ๊แพรจะทำเมนูโคตรละยำห้าร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าลูกค้าบอกว่ายำจานยักษ์จานละพันเก้าอ่ะกินไม่หมดบางทีก็ไม่มีเพื่อนมาช่วยกินเดี๋ยวเจ๊แพรทำยำจานละห้าร้อยเก้าสิบให้ดูนะคะอันนี้ได้ประมาณกินได้ประมาณ สามสี่ คนเลยนะคะมา นี่ลูกค้าสั่งเป็นแบบปลาร้านะคะ หน้าอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ
แพรไปทำอะไรมาคะ
เพราะว่า เจ๊แพรแอบไปแบบ ให้มดกัดปากเบาๆมานะคะ กัดทั้งหน้าเลย อันนี้เป็นปลาร้านะคะนี่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นน้ำยำปลาร้าเราก็ใส่ไปเลย พันเก้ากินไม่หมดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจานนี้แล้วกันเนาะสำหรับลูกค้าที่มาไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่ารับรองคุ้มเหมือนกันนะโอเควัตถุดิบของเรานะคะวันนี้จะมี อันดับแรกนะคะปูม้าค่ะใส่ไปเลยมันโอ้ยนี่มีไข่ด้วยนะเธออันนี้ นี่นะคะไม่ได้มีแบบไข่ทุกวันนะเป็นบางวันนะคะแล้วก็ ใส่หอยไปเลยนะคะ หอยแครงค่ะสองหอยเลยเมนูนี้ได้ถึงสามหอยเลยเธอ อันนี้ปลาหมึกเห็นไหม กรอบๆเลยอ่ะ ไข่ปลาหมึกค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะกุ้งสดกุ้งสุกนะคะกุ้งตัวใหญ่นะเธอวันนี้อ่ะใส่ไปเลยค่ะ อันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบนะแล้วนี่หมูยอค่ะไข่แดงเค็มด้วยนะคะใส่ไปอีกค่ะ วันนี้ไม่มีก้างนะจะแพรใส่แมงกะพรุนไปให้นะ แล้วเดี๋ยวมีหอยนางรมนะคะเดี๋ยวจะโรยด้านบนนะคะ โอเคเดี๋ยวขอใส่ผักไปนะผักนิดหน่อยพอไม่ต้องเน้นผักนะคะ อ่า ขอบคุณนะคะ นี่นะคะยำไปเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะน่าทานมากเลยเธอขนาดห้าร้อยเก้าสิบเต็มกะละมังเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเต็มเทเลยตอนนี้ประมาณเกือบเย็นแล้วข้าวโพดหมดนะคะจะแพรใส่เป็นมะม่วงกับอ๋อเขาเรียกว่าอะไรกะไหลบัวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะขอหาเหลี่ยมก่อนนะ นี่เลยค่ะโอ้ยเธอน่าทานมากเลยอ่ะซีซาร์ซีซาร์มาก นี่นะคะนิดนึงนะคะในช่วยกันอ่าโอเค
อันนี้จบหรือยังคะเจ๊แพรเสร็จหรือยัง
ยังไม่หมดเธอแล้วฉันมีสามไข่ให้อีกอ่ะ อ่ะห้าร้อยเก้าสิบเธอเอาอะไรมา ไม่คุ้มอ่ะใช่ไหม ไข่แรกเลยค่ะ ไข่ชายชั่วค่ะ
ไข่แมงดานะคะอันนี้
ใช่ค่ะอีบอลชอบมากนะคะไข่นี้นะคะแล้วก็ไข่ปูค่ะ แล้วก็ไข่ปลาค่ะพี่บอลค่ะ
อุ้ยวันนี้ไข่ปลาเม็ดใหญ่นะคะ
ใช่ใช่อันนี้ฉันได้ไข่ปลาไซส์ใหญ่มาด้วยนะคะแบบกินแบบหนึบหนับมากนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนิดนึงนะคะ อ่า วันนี้วันจันทร์นะร้านเปิดแล้วนะคะตอนนี้ร้านเปิดทุกวันจันทร์แล้วก็ปีใหม่ไม่มีวันหยุดปีใหม่เปิดทุกวันนะคะใครอยากมานะคะหรือว่ากลับต่างจังหวัดผ่านทางนี้ปีใหม่แวะได้เลยค่ะเจ๊แพรจัดไว้เต็ม ตู้คอนเทนเนอร์เลยค่ะของนะคะโอเค นี่นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่คุณเอ้ย ห้าร้อยเก้าสิบแพงหรอ แพงไหมพี่บอล
ไม่แพงค่ะ
อ่าใครอยากได้แบบนี้มาที่ร้านเจ๊แพรโคตรละยำสาขาพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเลยนะคะ น่าทานจังเลยเธอ